ดีครับผม นะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะดีเจ for f i f u c k y ฟวยเหมือนเดิมครับในเกม GrowTopia เดี๋ยวกูออกก่อน back แม่ง back นะครับนี่ GrowTopia เดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน โอ้แม่ง เสียงเนี่ยอลังการครับผมนะ ซึ่งเกมนี้เป็นต้นกำเนิดของชื่อ channel ผมนะครับหรือ Eztrolia ครับซึ่ง พ้องกันปะ GrowTopia นะครับก็อยากจะบอกว่าเกมนี้นะครับก็ ถ้าใครได้ดูคลิปของ พี่ประกรณ์ครับผมประกรณ์มาเกียนเกมนะฮะ MMG นะครับนะก็จะได้รู้ว่า นะ อะไร พินบอล ลองดูป่ะ นี่ก็มีเซิร์ฟเวอร์หลายเซิร์ฟเวอร์นะครับอุ้ยนี่ ค่อนข้างกระตุกเป็นพิเศษโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 ออกไปออกไปโอ้โห ปึ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอพอเฮ้ยกูติด เอ้ย respawn ใหม่ก็ได้เว้ย เดี๋ยวเอาง่ายๆออกเวอร์เลย ครับผมนะเกมนี้ก็ สามารถเล่นได้ทั้ง ใน PC แล้วก็ ใน iPhone มือถือรับรองเอาเวรกรรม เฮ้ยซอมบี้เอากรรม กูเอาตอนนี้ซอมบี้ไม่ เอาไป เอากรรมไม่เอาไปไม่ ตาย ก็เป็นซอมบี้ ทำจังไดดีทำจังไดดีแน่ ไม่ ไอ้ดีกูเตะกูจังเลย โอ้โหเอาตายกำเอาเข้าไปคิดเอ๋ย จะขึ้นรอเป็นคนก่อนนะเดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่องครับประมาณว่า อะไรวะ อ้าว เป็นซอมบี้เราอันนี้เราต่อยเหรอแล้วเราจะมีแว่นตาเลเซอร์เพื่อ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยคน เอาคน ไม่ยอมหรอกไม่ยอมหนีเร็วๆดิเร็วๆเร็วๆเป็นคนเร็วๆโอ้ยเอาเข้ามากันใหญ่เอา แจมด้วยวะมากูแจม โอ้โหซอมบี้ขึ้นไปได้ด้วยเฟ่โหดแท้ ออกไปกูจะ ขึ้น จะขึ้น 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 เฮ้ย ไม่ตายสิ โอ้ดูมันไปนอนข้างบนแล้วไอ้คนนี้ ซอมบี้ก็ขึ้นได้เหรอ เวรกรรม กูออกก็ได้เว้ย เฮ้ย ยากจริงๆเลยนะอะไร UEA Shop มันคืออะไรเหรอ ว้าว Oh, what is we can I do? You don't tell me what the fuck อ๋อ นี่มันเป็นขาย บางแมปมันจะขายครับท่านผู้ชมครับ โอ้กูก็เพิ่งรู้ มึงเพิ่งห่างหายไปนาน หลังจากที่ไม่ได้เล่นคอม ก็ไม่มีอะไรมาก หาอะไรเล่นดีกว่า เป็นบอลสปีดสปลีดอะไรวะเนี่ย ลองเข้าไปดู ฮะ เวอร์อิสระเหรอลูก เอาแต่มีเวอร์ล็อกเลยนี่หว่า นี่แต่ พุชเอาออกเพื่อความหล่อ เอ๊ะเอ๊ะนี่แต่ก็ต่อยเหมือนเดิม แต่กากลง ฟรชดีกว่าเยอะ เน่จ้าเฟียวเงาะด้วยเป็นไง กลับดีกว่า ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ เอ้ย ไปเวอร์อะไรดี เอ็ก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 เนี่ยอะไรอ่ะ เวอร์อะไรเนี่ย X O X O เอาไอสัตว์ ก็ได้กูออกก็ได้ AMG ทัสซิมอะไรเนี่ย อีกแล้วเหรอ อ้าว DJ Fit อ้าวอ้อยเวอร์อะไรวะเนี่ย Surprise Surprise Run Trade Trade พง Trade พง Close ก็ได้ TRADE PONG Trade พอง <laughs> เทรดพ่อง กูด่าฝรั่ง โอ้โคตรล็อกเลยฟิตเอ้ย นะครับ อย่าไปก๊อปอ่าวคนไทย สวัสดี สวัสดี นี่คนไทย อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ทำไมกูแมวจัง สวัสดี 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 แหมกูโคตรรักเพื่อนเลยเว้ย Knife นั่นคืออะไรวะ สวัสดีอีกรอบ สวัสดี โอ้แม่งเหมือนกันแต่มันมีเขา โย สวัสดี FAF KUY คุย <laughs> ไม่ด่าชาวบ้านไม่ด่าชาวบ้านเขาควาย ขำว่ะเฮ้ยแล้วแมปนี้มันให้อะไรเนี่ย Death Run มีไหมอยากวิ่งอยากวิ่ง Death Run DEATHRUN ลองค้นหาดูครับผม เอ้ยสัตว์เสือกมีด้วยกรรมอ้าวไม่มีกรรม Running มันเป็นวิ่งท้าอะไรมัน มีไหม มีไหม เอาไม่มีเหรอ ลองดูครับอย่างนี้เผื่อจะมีไหม อ้าวเฮ้ย มีด้วย เฮ้ย เอากรรม world นี้เป็น world มีโดน world lock แล้วเหรอ World name run เพื่อ อะไร save world 10 win อ่ะโอ้ ลองดูครับ yes 11อะไรวะ โอ้โหโคตรไม่ต่างอะไรกันเลย อ้าวมันล็อก โอ้ยกระตุกกระตุก กระตุกจุงเบยเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อแต่ผมไม่เข้าใจ world นี้มันทำอะไรได้เอา จำไว้เอาโอ้ยซอมบี้มาเพ่นเลย แล้วก็ ไปลองดูสตาร์ทครับต้องบอกไว้ก่อนว่าวันนี้แบบว่าคนที่เข้ามาสมัครใหม่นะครับผมก็จะมี world สำหรับเริ่มเกมสตาร์ทนะครับผมกำลังเข้า Oops start already has 60 people try again later อ้าวมี60คนกำ โรมิสนี่มี9คนลองดูก็ได้ โอ้โหว่าจะอาจจะอะ เพ่นแล้วเว้ย เพ่นแล้วเว้ย world lock กำ เอาไง หวัดดี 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 หวัดดีเฮ้ยเพ่นแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยเพ่นแล้วไง Clear world go วัดอีหยังเอามา2อันก็พอ มันแถบเลื่อนได้ครับ เย้ยโยพองใต้โยบุใต้บะโอ้ไอจะอัดพ่อมึงเถอะ ไม่ เยอะอาจจะเอากรรม อ้าวลอชิคเก้นเข้าไปทำอะไรด้านล่างวะเนี่ย3 2ชาร์จเอื้อไม่ถึงกรรม เราต้องมีปีกสินะ ออกละ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็สำหรับเกมที่มีชื่อว่า GrowTopia หรือ ชื่อต้นกำเนิดของ Eztrolia นะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับถ้าชอบก็กด ไลค์แล้วก็ถ้าแม่งใช่กด Subscribe ด้วยนะครับผมเจอปืนโอ้ย แล้วก็ต้องมานั่งปิดโปรแกรมอีกครับ